Hollywood Game Night Thailand Super Champ
มาแล้วครับเข้าสู่เกมสุดท้ายที่จะสรุปว่าใครจะเป็นแชมป์ในศึกครั้งนี้ใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ เกมนี้บอกเลยว่าสมองต้องไวเพื่อคว้าชัยชัยมาครองให้ได้ในศึกครั้งนี้
สบายมาก
สบายมากไหม
เริ่มลิ้นแข็ง
เริ่มลิ้นแข็งแล้วพี่จะบอกให้เกมนี้นะครับรูปเด็ดเจ็ดวิ
มาเซ่
หนึ่งคนอยู่ตรงโน้นเลือกกันแล้วอีกสามคนอยู่ข้างหลังฉากไปกันได้เลยครับพี่หอยอยู่แม่นาคนะครับจียอนอยู่โกโบลิแล้วก็พี่หอมอยู่ต้มยำกุ้งแล้วคุณบูมจะเป็นคนตอบบูมจะตอบมาเป็นหมวดหมู่อะไรนะ บูมจะตอบว่าเป็นหมวดหมู่อะไรเยเช่นเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเป็นอาหารต่างๆเขาบอกมาปุ๊บหมวดอาหารไทยหมวดอาหารฝรั่งหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้เข้าใจนะหาคำตอบที่ถูกต้องได้มันจะเปิดแล้วก็ปิดในเจ็ดวินะครับเพราะฉะนั้นใบ้เร็วๆเตรียมตัวตัดสินแล้วใครจะเป็นแชมป์ของรายการของเราพร้อมแล้ว เริ่ม
กันยา
เดือน
เดือนถูกต้อง
ทองหยอดทองหยิบ
ขนมหวานไทยขนมไทย
ขนมไทยได้
อะไรอะอะไรอะ
เอ่อเอ่อเกาหลีเกาหลี ผู้หญิงผู้หญิง
เคป๊อป
แบ็คพิงแบ็คพิงแบ็คพิง
เกิร์ลกรุ๊ปครับเกิร์ลกรุ๊ป
ลอยกระทงเชงเม้ง
เออวันสำคัญ
เอ่อสงกรานต์
วันเทศกาล
ประเพณีครับยังไม่ได้
ช้างเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
เออสุภาษิตคำคม
สุภาษิตคำคมได้
จัง ว่ามาเร็ว อะไรอ่ะอ๋อเล่นละครหนัง
ภาพยนตร์
นัดกับนัดบัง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 
ซิทคอมซิทคอม
หมอนซ่อนผ้าลีลีข้าวสาร
การละเล่นไทย
การละเล่นไทย
ละนาดคุย
ดนตรีไทย เครื่องเล่นดนตรีไทย
เครื่อง
เครื่องดนตรีไทย
เครื่องดนตรีไทยได้ครับ
อะไรอ่ะอ๋อ Princess Ariel
เจ้าหญิงดิสนีย์
เจ้าหญิงดิสนีย์ได้ครับ
พูดยังตอบยัง
ตอบแล้ว
ตอบแล้วเหรอเอาไปแล้วคืออะไรอ่ะอ๋อ one yen dollar
เออค่าเงินค่าเงินสกุลเงิน
สกุลเงินได้ครับ
มรังสิตมกรุงเทพ
มหาวิทยาลัย เอกชน
มหาวิทยาลัยเอกชนได้
เพชรทับทิม
อัญมณี
อัญมณีถูกต้อง
อะไรอ่ะเอ่ออังกฤษ
ประเทศยุโรป
ฝรั่งเศส ไทย
หมดเวลา
ญี่ปุ่น
ภาษาหมดเวลาไปแล้วนะฮะเรียบร้อยอ่ะมายืนตรงนี้กันทุกคนทำได้ดีมาก ผูเก่งอ่ะเก่งมากๆนางเอกได้ไปทั้งหมดนะครับเก้าคำคูณห้าต่อสี่ห้าบวกไก่อีกสี่สิบนะครับนำไปก่อนแปดสิบห้าคะแนน
โอ้โห
พวกคุณต้องทำสิบสองข้อ
สบาย
สิบสองข้อถึงจะชนะนะครับรูปเด็ดเจ็ดวิพร้อมแล้วเปลี่ยนทีมพร้อมนะครับทุกคนเราจะเริ่มกันแล้วนะต้องได้สิบสองข้อถึงจะชนะ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
โอ้เอ่อเมฆ
ระบบสุริยะธรรมชาติสภาพแวดล้อม
ราศีราศี
ไอ เริ่มเริ่มอ่ะเป็นเริ่มอ่ะ
โลกโลกติดต่อ
โลกติดต่อได้
อ๋อเอ่อที่ที่ที่มีของเล่นเยอะๆอ่ะห้างสรรพสินค้า
สวนสวนไรสวน
สวนสนุกครับสวนสนุก
undercut บ๊อบ
ทรงผม
ทรงผมได้
มาแล้ว เออเออกสิกรกรุงศรี
ธนาคาร
ธนาคารได้
โอ้ยไปเติมน้ำมันที่ไหนปั๊มน้ำมัน
เอาน้ำมันมีคำว่าน้ำมัน
มีคำว่าน้ำมันฟาวต้องบอกชื่อต้องบอกชื่อ
เอ่อคนเลี้ยงแกะ
อาชีพ
เอ่อ
ปศุสัตว์
อาชีพ
นิทาน
นิทาน
นิทานไม่ได้
คนเลี้ยงแกะคืออะไรวะ
อะไรวะ
หลีเป๊ะ
เฮ้ยอะไรวะ
หลีเป๊ะดิ
หลีเป๊ะหลีเป๊ะ
ก็
ชื่อเกาะถูกต้องได้
มาเวล
การ์ตูน
ซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์ฮีโร่
ไม่ได้ฟาวซุปเปอร์
ซุปเปอร์ฟาวไป
เอา
ไอ้ไอ้อะไรวะอะไรวะไอ้หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ
อาหาร
คณะหมอลำ
อะไรวะอ๋อเบอร์สติ
อ๋อ
ยี่ห้อรถ
รถอะไร
ซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อรถสปอร์ต
โอเคได้
เฮ้ยมาเยอะเอ่อมัชกินเอ่อเอ่อ
ไอติม
เซีย
ไอติม
เอ่อไทยมัชกินเปอร์เซีย
รสชาติไอศครีมรสชาติไอศครีม
สายพันธุ์แมวสายพันธุ์แมว
เออเออข้าวหลามเออ เออกะหรี่ปั๊บ
ขนมไทย
ไอ้ไอ้
อาหารประจำจังหวัด
ผิดครับของดีประจำจังหวัด
เออ วัดท่าไม้
มีคำว่าวัด
มีคำว่า วัดฟาว หมดเวลา โอเค
นึกไม่ออก
ถึงเวลาแล้วเจอความยาก
รสชาติ
มันสกิน ไทย สีสวาด เปอร์เซียรสชาติไอติม
วายวายวายคนกินแมวคนกินแมว
อ่ะไม่เป็นไร ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าคุณต้องได้สิบสองข้อแต่กี้ยากแล้วทีมของพวกคุณพระเอกของเราได้ไปทั้งหมด
สามอะ
อย่าเปิดเลยอายเขา
ห้าข้อ แพ้ไปห้าสิบสามต่อแปดสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นต้องแสดงความยินดีนะครับ ทีมเบอร์หนึ่งของเราซุปเปอร์แชมป์ของเราคือทีมนางเอก เอาล่ะถึงจะแข่งขันกันยังไงนะมาฟังกันครับว่าทีมที่เป็นแชมป์ของเราเนี่ยอยากจะกล่าวชื่นชมเพื่อนๆของเราอย่างไรเชิญเลยครับ
ก็อยากจะบอกว่าเออเชียร์เขาแข่งมาตั้งนาน
อ่า
วันรับแชมป์อ่ะเขาน่าจะได้อยู่แชมป์
อ่า <laughs> ทีนี้ไม่เกี่ยว
บางคนตกรอบแต่วันแรก
เออ
แต่มาเทปสุดท้ายวันที่รับแชมป์พอดีเลย
เออมาแบบนี้อ่ะสำหรับทีมแชมป์ของเรานะครับได้ไปจากรายการของเราอีก หนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นตอนนี้เงินสะสมของเขา สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าจะเอาอีกแสนหนึ่งต้องไปเอาในแจ็คพอตของเราช่วงหน้ากลับมาดู
ก็ตอนนี้นะคะก็ถือว่าทีมของเรานะคะก็ได้แชมป์แล้วนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเพื่อนๆร่วมทีมทุกๆคนเลยนะคะที่ ร่วมกันนะมาเล่นเกมอย่างเต็มที่นะคะเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปสมทบทุนนะคะในการร่วมทำบุญกันนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็มาด้วยใจกันจริงๆนะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยร่วมกันส่งแรงเชียร์ให้เรานะคะทำให้เราเนี่ยได้แจ็คพอตให้ได้นะคะเพราะว่าจะได้แบบว่าสมทบทุนนะกับการแบบว่าได้ไปร่วมบุญเนี่ยทบขึ้นไปอีกนะคะก็เกมครั้งนี้จะเป็นยังไงเราจะได้แจ็คพอตไหมยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยนะคะ